สวัสดีครับผมเอส ร่มเกล้านะครับวันนี้เรามาตามล่าหารอยสักคนดังนะครับก็วันนี้ผมมาหาพี่มดเอ็กบางแคนะครับไม่รู้ว่าพี่เขาอยู่บ้านหรือเปล่า แต่ว่าเข้ามาในห้องเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูนะครับว่าพี่มดเอ็กรอยสักของเขา มีอะไรบ้างนะครับรอยสักครั้งแรกของพี่เขาเป็นยังไงนะครับ แล้วพี่เขาสักตำนานรอยสักเขาเนี่ยเขาสักตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับ ไอ้หนุ่มหน้าเซ็กมดเอ็กบางแคนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมได้เลยครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคายพฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไปซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ สวัสดีครับผมเอส ร่มเกล้านะครับ
สวัสดีครับผมมดเอ็กซ์บางแคครับ
ครับวันนี้เรามาหาพี่มดเอ็กก็โอ้โหขับรถ หลงไม่ทั่วเลยกว่าจะมาถึง
อืมมันวกวนมันวกวน
มันรบกวนเป็นไงบ้างครับเพื่อน
สบายเลยครับช่วงนี้โอ้โห
ช่วงนี้
ซ้อมมวย
ซ้อมมวยโอ้นี่เป็น1
ใช่ครับ
ใน 10จากตุลเทพ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห หรือ1 ใน 10กันละครั้งหนึ่ง
ถูกครับ
นะครับผมก็แอบเชียร์อยู่นะครับ ผมเชียร์คนหนึ่งหน้าตาดีอ่ะ
ใคร
เฮ้ยแต่แก๊งนี้หน้าตาดีหมดเลยนะ10 คนเนี้ย
พูดเป็นเล่นผมไม่ทราบไม่บอกใครแล้วเนี่ย เขารู้กันหมด
โอ้ คือว่าผมแอบเชียร์อยู่คนหนึ่งพี่เอสร่มเกล้าเนี่ยพี่เอสร่มเกล้าเนี่ย
อืมใช่เหรอ แต่เขาบอกว่าเขาหล่อแพ้ผมหน่อยนะ
เราหล่อแพ้หน่อยใช่ไหม
เออพุงเขายื่นพุงเขายื่น
พุงเขายื่น เนี่ยนะพี่มดเอ็กก็ซ้อมอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ที่ห้อง
นั่นซ้อมเมียแล้วที่ห้องนะ
หรือว่า ซ้อมเนี่ย ซ้อม
ซ้อมอยู่แถวสุขสวัสดิ์14
อ๋อสุขสวัสดิ์14ก็ไม่ไกลนะ
ไม่ไกลไม่ไกลครับยิงออกเส้นจอมทองนี้นิดเดียว
ครับ
ครับผม
เก่งใช่บ้างไหม10 คนเนี่ยคิดว่าใครเป็นตัวเต็ง
ก็ถ้าดูใน story นะ
ครับ
พี่ฉุยก็น่ากลัวนะ
ครับน่าเป็นพี่ฉุยนะเพราะว่าพี่ฉุยแกก็เป็นนักมวย
ใช่ใช่ ใช
เหรียญทอง่ด้วย นะครับต่อย
ก็มีพื้นฐานการชกมวยมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วพี่มดเอ็กนี่ต่อยมวยมาก่อนไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยเลย
เหมือนกันเลยนะครับ ไม่หรอกไอ้ที่เราเข้ามาตอนนี้มันเป็นการกุศล
การกุศลใช่ครับ
การกุศลมากกว่านะครับก็ เพื่อนๆก็จับมือคุยกันมา
ใช่
ก็ว่าเป็นการกุศลเราก็เลยมาร่วมกัน
แต่ก็ต่อยจริงเจ็บจริง
ต่อยจริงเจ็บจริงไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้ปาหีหลอกคนดู
ไม่ได้ไปใช่ต่อยวันไหนแล้วก็คู่ใครไม่ต้องถามเข้ามานะเพราะว่านักมวยก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ ยังไม่รู้เหมือนกันโอ้ถามเขามาเยอะนะ
ครับ
แต่รู้ว่าเป็นเดือนหน้าแน่นอน
เป็นเดือนหน้าแน่นอน
ใช่ครับ
เดือนหน้าน่าจะประมาณกลางๆเดือน
ถูกครับใช่
น่าจะไม่เกินนั้นหรืออาจจะกลางๆเดือนนะครับ
ใช่
วันนี้ผมมาขออนุญาตพี่มดเอ็กมาดูรอยสักพี่มดเอ็กหน่อย
ได้ได้ครับได้
พี่มดเอ็กนี่สักมานานไหมครับเนี่ย
โอ้ยก็สักตั้งแต่ติดคุกรอบแรกอะครับ
โอ้โห
แต่ย้อนไปเมื่อปี40
อายุ ปี40
ใช่ครับ
โอ้โห40นี่ผมก็น่าจะประมาณ15 16
ใช่รุ่นนั้นนะครับ
โอ้โหตั้งแต่15เหมือนกัน
ใช่ครับแต่ เข้าไปศาลเด็กครั้งแรก
ครับ
ครั้งแรกยังไม่มีรอยสักอะไรได้มาหน่อยหนึ่ง
ได้มาหน่อยหนึ่ง
ได้
ไหนครับรอยสักรอยแรก
นี่ตำนาน
โอ้โหทีระเบิด
ทีระเบิดต้องมี คือว่าเป็นตำนานของคุกใหญ่นะ
ใช่ครับ
ลาดยาวเพราะ แบนคุกเขาเป็นรูปตัวทีต
ครับ
ึกนอนใช่ไหม
อ่ะตึกนอนเป็นรูปตัวที
ใช่
ครับ
ที่ผมไปตอนแรกสักเนี่ยไม่รู้ความหมายหรอก
ใช่ใช่ใช่ ครับ ยังไม่รู้ความหมายเพราะเห็นเขาสักเยอะ
ใช่ก็เลยเอามั่ง
ครับ เอาบ้าง
เราเด็กๆกันนะ ก็เลยไซส์
โตมาได้ไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไปนะ
<laughs> ไม่ไปเคยเกือบไปแล้วแต่ไม่ไป
เออ เออเนี่ยฮะทีระเบิดสมัยนั้นต้องมี
ต้องมีทุกคนเด็ก
ไป เหยียบไม่ไปเหยียบนี่ต้องมี
ต้องมีมันเหมือนเป็นรอยสักยอดฮิต
ครับตอนนั้น
ใช่
รุ่นนี้เก่ามากฮะลายกายลายพี่มดเอ็กเป็นตัวทีแล้วก็มีแบบว่าขีดขีดเหมือนระเบิดเหมือนระเบิดนะครับสมัยนั้นก็แค่มีตัวทีก็เท่แล้ว
ใช่ เท่โอ้โหเดินแบบว่า
ครับ เออแอคอาร์สวาร์แล้ว
นั่งนี่ต้องแบบว่า นั่งนี่ต้องให้คนเห็นมอง เนี่ยแหละ
ใช่ ลายพี่มดเอ็กดูแล้ว น่าไม่ต่ำกว่า20 10 กว่าปีกับ20 ไม่งั้นก็20กว่า
ใช่ครับ 10 กว่าปีครับ ใช่ครับ
ครับเพราะว่าลายอ่ะมันเป็นถ้าสมัยก่อนนี่คือสวยเลยในตัวเนี่ย
ถูกครับ
แต่ถ้าโอ้โหถ้าพี่มดเอ็กสักนานแล้วเนี่ยสักเต็มตัวอย่างเงี้ยนานละ
ก็ ถ้าถามว่านานไหมก็ ตอนนั้นก็ติดอยู่ รอบที่สอง
ครับ
ก็ไม่เต็ม
ก็ไม่เต็ม
ใช่ครับก็สักแค่ในตัวมาก่อนเริ่มจากในตัว
เบิร์นแข่งเข้าไปเรื่อยๆครับ
เบิ้ลเข้าไปเรื่อยพอเบิ้ลรอบเข้าไปพอเดินรอบเข้าไปต่อเข้าไปต่อเข้าไปต่อเรื่อยๆ
ครับ อ่า อ่า
จน
คือออกมาพักหายใจแป๊บหนึ่ง
แล้วก็เข้าไปอีกอุ้ยช่วงนั้นติดคุกถี่มาก
ครับ ครับ
ออกมา4 เดือน3 เดือนก็เข้าแล้ว
อ่า คล้ายๆกัน
<laughs> ยุคสมัยนั้นก็รู้อยู่
ครับครับ
ออกอยู่นานไม่ได้ข้างนอก
ใช่ มันร้อนข้างนอก
มันร้อน
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตพี่มดเอ็กซ์ยืนถอดเสื้อหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
รอยอันนี้รอยสักครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถามหน่อยว่า อยากสักเพิ่มตรงไหนไหม
ถ้าผมอยากถามตอนนี้ก็อยากสักเพิ่ม
ครับ
คอมันโล่ง
อ๋ออยากอัดคอให้เพิ่ม
อยากอัดคอ
เพราะว่าไหนๆเราก็มานี่แล้วใช่ไหมครับ
ไหนๆมันก็มาแล้วยืนส่องกระจกทุกวัน
อ่า มันโล่ง
มันขาดอะไรไปอย่าง
เป็นเหมือนกันเลย
ใช่
สองรูปสองนี้เอ้ยโล่งเติม
ชอบ โล่งโตมเหมือนสมัยก่อน
ครับ ครับ
โล่งเว้ยเฮีย
อ่าไม่แน่น
เอาหน่อยเอาหน่อย
อ่า ครับ
มันก็เป็นอย่างนี้
เขาเรียกว่างานไหล
งานไหล
ไหลไปเรื่อยนะ
มันไหลไปเรื่อย
เดี๋ยวขอดู รอยสักแบบว่าที่แบบเสียใจมีไหมพี่มรเด็ก
รอยสักที่แบบเสียใจเหรอ
มีไหม
มันไม่ค่อยมีรอยสักที่มันเสียใจ
รอยสักที่มีความสุข
แต่มีรอยสักที่มีความสุข
อ๋อเพราะว่าพี่มดเอ็กเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรใช่ไหม
ไม่ค่อยคิดอะไรครับส่วนมากผมไม่ค่อยคิดอะไรมากมายก็จะมีรอยสักก็รอยสักเดียวที่แบบว่าเจ็บช้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เจ็บช้ำครับ
ก็คือมันเป็นรอยสักที่หน้าผากแต่ลบไปแล้ว
อ๋อลบไปละ
ลบไปแล้ว
ถ้ามันนั่นเราก็
อืม
นี่ดีกว่าผ่านไปดีกว่านะครับเพราะว่า
ผ่านไปผ่านไป <laughs> ผ่านไป
ผมก็เคยมีผมก็ลบทิ้งเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมาดูมือขวาของพี่มดเอ็กก่อนนี่มัน
กบ
กบใช่ไหมครับ
ซ้อนกันนะ นี่รอยสักนี้คือสักเมื่อปี552ตรงนี้
โอ้52
สนธิอุทโมหรือช้างใหญ่
ช้างใหญ่เหรอ
ใช่เป็นคนสักให้
นี่ที่ ครับโอ้โหนี่ช้างใหญ่สักให้นะครับเนี่ย
ใช่ครับสองข้างสองข้าง
สองข้างเลยปอกถุงมือ
บอกถึงมือ
ครับถุงมือ
ก็คือ ตอนนั้นมันยาเสพติดเข้า
ครับ
ก็เลย ไม่มีอะไรทำ
อ่า
ไอ้ช้างก็บักซีเยเข้าไปแล้ว เอ็กก็ได้เพื่อน
<laughs> อ่า
เราก็ถามไปทำอะไร
ครับ
มึงเฉยเนี่ยนะ
อ่า
ลากเอาไปหลังราววันเสาร์อาทิตย์
ครับ
เราก็นึกไงเฮียจะโดนเสียบตูดไปเนี่ยคิดอะไรไม่ดีเรียกไปหลังราว
<laughs> เออ
พอไปถึง
ครับ
ในพันคงพันเข็มนั่งรอเลยอ้าวเร็วผม
อ่า เรา
น่าจะงงเลยเฮ้ยอะไรของมึงวะ
ครับ
นั่งแทงก็แทง
ครับ <laughs> ก็เลย
แทงก็แทง แทงมือบวมเลย
ตามน้ำปักด้วย
ตามน้ำมาปักด้วย
ปักด้วยนะฮะเดินดงมาด้วยโอ้โห
ใช่เดินโดงมาด้วยโอ้โห
คราวนี้จัดกันยับเลยคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเรียกไปถัก
<laughs> ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้เลย มันเรียกว่าอ้าว
ถ้าเอ่ยเราก็ติดเลย
ถ้าเอ่ยก็ติด
เอามาเราก็ติดเลยเอาเหมือนกับปักกูก็ปักนะ
ใช่
เอานี่นะฮะช้างใหญ่สักให้นะครับ
ครับผม
นี่ต่อขึ้นมานะฮะพ่อมดนะฮะตัวนี้ใช่ไหมที่ถือลูกแก้วนะครับ
ใช่ครับพอหมดแล้ว
พ่อมดนะครับลายฝั่งนี้นะก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น modern นะพี่มดเล็ก
โมเดิร์น
modern และอัดลายฮะ modern
อันไลน์เอา
โอ้นี่คาบุกิ เป็นเพื่อนคาบุกุ พี่คาบูแดน
ครับแต่
นี่นะฮะนี่แมงมุมแมงมุมนี่ได้สักก่อน
อันนี้ได้
ฮิตมาก
ตักตอนประมาณหลังจากออกมาจากศาลเด็กแล้วเพื่อนแทงให้ข้างนอก
ครับ ครับ
เพื่อน
อ๋อแทงข้างนอก
โอ้โหอาจารย์ไซลูกศิษย์เซียน
โอ้โหนี่เลยคำนี้เลยอาจารย์สายลูกศิษย์เซียน
นี่ ได้มาเลย
ผมมันต้องมีทุกคนพวกเราต้องมีทุกคนรุ่นนั้นต้องมีทุกคน
ต้องมีทุกคน สมัยก่อนก็อย่างที่เรารู้กันเลยในคุกถ้าไม่เจ๋งจริงไม่อะไรจริงได้ยากนะรอยสัก
ครับ ใช่ โอ้โห ได้ยากถึงได้ไปก็เป็นหมึกผสมน้ำ
ถูกถ้าไม่แข็งจริง
ครับ
มีตังอาจารย์ก็ไม่กล้าแทงให้นะ
ครับใช่ใช่
เพราะ ไหลหมดพวกนี้ไหลยันโจ๊ก
ใช่ ใช่เพราะว่าแต่ก่อนนี่มีกอง
ถูกเพราะ โอ้โห
นี่มีกองเดี๋ยว EP ต่อไปหรือ เดี๋ยวจะทำกองให้ดูนะครับว่ากองที่แบบว่าดับมาเฟียน่ะ
ผมนี่เลือดออกปากเลย รู้เลยว่ากองแม่งเป็นยังไงโหถ้าใคร
ครับ ถ้าใคร
ได้ลองนะ
ได้ลองนะจำไม่มีวันลืม
สามที่เห็นผล
ครับ
ไม่ทีบีก็
คือว่ารุ่นเราเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้หมดมันมีขนาดไซส์กองเล็กกองใหญ่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ฝั่งนี้ก็จะเป็น modern นะครับ
โมเดิร์นครับ
เดี๋ยวดูแขนฝั่งนี้ของพี่โมเดลก็นี่ช้างใหญ่แทง
ใช่ครับ
นี่นะฮะ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นเซียน
คาบุกิ
คาบุกิเป็นตัวนะฮะคาบุกิมาเต็มตัวเลยโอ้สวยมากนะฮะอันนี้ถ้าสมัยนั้นถ้าสักหน้าอย่างนี้ได้นะโอ้โหนี่
อืมใช่ใช่
ผมจะบอกให้เลยส่วนใหญ่คนสักคาบุกิอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคาบุกิเห็นได้ชัดบางคนสักคาบุกิเป็นคาบุกุก็มี
โอ้โหเยอะแยะ
<laughs> ใช่ครับนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นเซียน modern
คาบุกิเหมือนกันคาบุกิหน้ากะโหลก
คาบุกิเหมือนกันอ๋อคาบุกิ ไอ้คาบุกิเนี่ยมันจะมีโจทย์มันตัวหนึ่งมันไอ้จมูกยาวๆคาบูโต้
มันชื่ออะไรอ่ะ เออที่มึง
ใช่ใช่
ใช่
คาบุกิคาบุโต้เนี่ยนี่คาบุกิ
เรื่องจริงไหมเนี่ย
นี่ก็ จริงครับจริง มันคาบุกิ จมูกยาวคาบุโต้ <laughs> อ๋อนี่ modern นะครับ
เดิน
นะขออนุญาตลุกขึ้นหน่อยนะครับพี่มเล็กเดี๋ยวดู
ได้
วันนี้แผงหน้าพี่นี่คือโอ้โหไม้เลื้อย
มาเลยโอ้โหรุ่นเก่าไม่ต้องสืบ
รุ่นละหุเลยรุ่นนี้ นี่นะครับแผงหน้าก่อนนะ โอ้โหนี่นะครับรุ่นเก่าจริง
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยลายเงี้ยมันมีเสน่ห์ของมัน นะครับ ยุคนี้หาดูยากในลายแบบเนี้ยผมจะบอกให้ครับ
ถูก เพราะมันจะส่อเลยว่าลายนี้มาจากพศไหนพศไหน
ครับ ใช่แล้วลายนี้มาจากเรือนจำไหนด้วย
ถ้า ที่ไหน ถูก
บางทีเห็นลายนี้รู้เลยอาจารย์อะไร
ใช่
รู้ได้กระทั่งอาจารย์นะครับ
ใช่ครับ
นี่ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นโอ้โหเนี่ยสาหร่ายอะไรนะ
นี่ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
นี่ไม่เกี่ยว
นี่นะอันนี้ก็เป็นตัว
คาบุกุยคล้ายๆคาบุกิแต่เป็นคาบุโกะ
คาบุกิอ๋อ คาบุโกะคาบุโกะ
เนี่ยแหละเนี่ยในที่บอกแหละพี่น้องคาบุกิ
คาบุโกะ คาบุกิคาบุโกะคาบุแดด
เนี่ย
คาบุเอ็นโป นี่คาบุกินะฮะโอ้โหตัวพี่เอ็กถือว่าแน่นมากเลยครับสีข้างเป็นปลาคาร์ฟ
เนี่ยครับ ใช่ครับ
นี่นะฮะจักสักเจ็บตรงไหนที่สุดพี่มดเอ็ก พี่มดเอ็กจักมา
ที่ผมเจ็บที่สุดคือ
ครับ
ช่วงช่วงสีข้างก้นกบเนี่ย
ก้นกบ อ๋อสีข้าง
เจ็บที่สุด
สีข้างอย่างนี้ใช่ไหมครับสีข้างเจ็บที่สุด
ครับผม ครับแต่ถ้าจะเป็นหัวหัวก็จะเจ็บช่วงขอบ
แล้วก็ อ๋อช่วงไหล่ผม
ใช่ครับผม
คือไหล่ผมนี่คือจี๊ดเลย
จี๊ดเลย
แบบว่า ผมก็แทงเหมือนกัน
เออช่วงตีนผมเนี่ยครับแทงอะไร
ใช่ ไม่ได้คือแทงไปเราก็ไม่เอาเลยไงมันเจ็บไง แทงไปเราไม่เอาเลยบอกจึ๊กจึ๊กไม่เอาเลยเจ็บสะเทือนมาก นี่นะฮะก็มาช่วงคอนี่คอที่บอกจะอัดต่อเป็น modern
โมเดิร์นครับ
modern สองฝั่ง โอ้โหพี่มดเอ็กนี่อัดสีทั้งตัวเลยเนี่ยแต่ก่อน โอ้โหนี่นะฮะเป็นชื่อเพื่อน
ชื่อเพื่อน
ครับ มาขออนุญาตดูหลังพี่
ได้ครับ
โหแน่นทั้งตัวเลยนะครับพี่มดเอ็กซ์นี่ไงครับฉายาพี่เขาเลย BK
ถูกครับ
บางแคโอ้โหมังกรตัวนี้เต็มหลังเลย ตอนนั้นนี่ฮิตมาก
ใช่ใช่ มันเป็นยุคของมัน
คือ มันเป็นยุคของมันจริงๆ
คนที่ผ่านเรือนจำคือโรงเรียนลูกผู้ชายอ่ะ
ครับ
จะต้องมีทุกคน
ใช่มังกรไก่ฟ้าเนี่ยต้องมีปลาคาร์ฟนี่ฮะ
ถูกครับ
มังกรกับ modern นะฮะข้างหลังนี่ก็น้องๆดูนะโอ้โหแน่นแน่นจริงๆนะเนี่ยสีเสือนี่คือแน่นหมดเลยแต่อายุมันนานเฉย
นานเฉย
มันเลย drop ลงสีมัน drop ครับ
มันดอก
ตูดเติร์ดสักไหมครับเนี่ย
ตูดไม่สักครับตูดกราฟิกเฉยๆนิดหนึ่งเจ็บ
อ๋อตูดไม่สัก เจ็บ สะดุ้ง
สะดุ้งเลยเจ็บมาก
ไอ้แบบว่าเก่งไม่ได้ตูดอ่ะ
ใช่ใช่เยอะโอ้โหโดนไปนิดนึงรู้เลย
ใช่ รู้จักเลยมี
นี่ โดนไปนิดนึง
โอ้โหนี่แบทเอ้ยกราฟิกเหมือนกราฟิกแบทแมนเลยนะกราฟิกนก
ใช่ตูดอันตรายนิดนึงว่าท้องแล้ว2
ครับ
เดือน
อ๋อเดือน ตาลายตูดลายเลย เอามาดูข้างหลังเอาดูข้างหลังฝั่งนี้หลังขานะครับนี่ครับโอ้เป็น modern ปลาหมึกฝั่งโน้นนะครับ
ใช่ครับ
นี่โอ้แต่
ไม่ไหวเจ็บครับไม่อันนี้ไม่ไหว
อันนี้คือสีไม่ลง
ติดไม่ลงปล่อยไว้ก่อน
เจ็บ
ไม่อยากทะเลาะกับอาจารย์
โอ้เนี่ยแต่แน่นละ นี่เซียนนะครับเป็นเซียนนะครับเนี่ยฮะถามพี่มดเอ็กซ์มีเคยรีวิวรอยสักพี่มดเอ็กซ์ไหมครับเนี่ย
ไม่เคยครั้งแรกครับ
ผมคนแรกใช่ไหมครับ
ถูกครับ
โอ้โหเสือโอ้โหเสือตัวนี้ ดูครับเสือเนี่ยครับเสือรุ่นเก่านะฮะโอ้แต่สวยนะ
ใช่
โครงสร้างโครงอะไรอ่ะบางคนสักอ้วนเนี่ยแต่นี่หุ่นมันแบบว่าถ้าแต่ก่อนนี่คือโอ้โหไม่ได้สักกันง่ายๆอย่างเงี้ย
ถูก สมส่วนนะ
ครับ มาดูขาข้างหน้าบ้างนะฮะ ช่วงหน้าของพี่มดเอ็กซ์เนี่ยนะครับ โอ้นี่เป็นเซียน
ถูกครับ
นะครับเนี่ยเซียนเนี่ยสมัยก่อนจะฮิตมากเซียนมังกร
เรียน ถูก
ครับ แล้วสักปอกขาเนี่ยไม่ต่ำกว่า20 ฟอยล์แล้วแต่ก่อน
โอ้โหเยอะมาก
ใช่
ถ้าพวกเตะตกอะไรแบบ ต้องเยอะ
นี่หน้านี้เป็นอินซีนะครับอินซีของพี่มดเอ็กซ์
ไม่ใช่เป็ดเป็ดเป็ด
อ๋อเป็ดเหรออินซีโอ้ฮาน
ครับผมเป็ด ห่านฮะ
หง ใช่ไหม
เอาสักอย่าง
น่าจะเป็นหงมากกว่าตัวนี้หง นะฮะฝั่งนี้เป็น modern นะครับ
โมเดิร์น
มีปลา2ตัวที่หลังเท้า
ใช่ครับ
นี่ปลาคาร์ฟนะฮะ2ตัว สมัยก่อนนี่ฮิตกันมากเลยนะพี่มดเอ็กซ์
ถูกครับ
ดับมาเฟียบางทีสักไว้นะดับมาเฟีย
โอ้โหที่คลินิกถอนฟันอะไรพวก
คลินิกถอนฟันระวังกามย้ายจะสักติดเท้าไปเลย
เออ ถูก
คือแต่ก่อนมันยุคก่อนมันก็ ถ้าคนหนึ่งสักปุ๊บคำโดนใจสักกันทั้งคุกเลย
ใช่มันจะเป็นแบบว่ามันเป็นเทรน
ครับมันเป็นเทรน
ถูก
พี่มดเอ็กซ์มีรอยสักเป็นแก๊งไหม
ก็ไม่มีอะมันเป็นสักตามๆกันมากกว่า
อ๋อสักกันตามกันคือในบ้านแน่นก็เราก็เอาให้แน่นกัน
เอาให้แน่นไป
ครับ
อยู่ที่ใครจะชอบอะไร
คือว่า ใช่อยู่ที่ใครจะชอบอะไร
ใช่อย่างเฮ้ยโอ้แทงตามาสวยเอาปลาให้กูตัววะ
ครับ อ่า
ทำนองนั้นเอ้ยแทงอาจารย์ไหน
ก็ ครับ
เฮ้ยเอาไปเอามั่งดีฝ่าอะไรทำนองนี้
ตอนนั้นจะเป็นอย่างนี้
เออ
บางทีไปหาอาจารย์นะอาจารย์ถนัดปลาก็นี่อาจารย์นี้ปลา
ถูก
มังกรต้องอาจารย์นี้
ใช่
พอเวลาเราเห็นรายการเฮ้ยรู้เลยนี่
พี่ไทยโอ้โหใช่
อาจารย์มดเอ็กซ์ใช่ไหมอะไรเงี้ยรู้เลยการสักของคนข้างใน มันสักไม่เหมือนกันสักคน
ถูกครับมันเป็นคนละสไตล์
คนละสไตล์เงาก็คนละอย่าง
เงาคนละอย่าง
10 คนก็10เงา
ถูกครับ
ใช่10 คนก็10แบบนะครับสักเหมือนกันแต่ก็
ใช่ ไม่เหมือนกันภาพออกมาไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลย ใช่ถ้าคน เข้าถึงรอยสักจริงๆ
ใช่ครับ
แต่ข้างนอกเขา ไม่รู้หรอกว่าเงามันเหมือนกันหมดมันต่างกันตรงไหน ถ้าคนข้างในมันเห็นกันทุกวันสักทุกวันเขาจะรู้
ถูก เขาจะรู้เลยพวก ถามว่าคนคุกอย่างเราเนี่ยที่ผ่านมาละเอียดอ่อนกว่าคนข้างนอกอีกนะ
ครับ ใช่
เรื่องพวกเนี้ย
ครับ
เรื่องพวกสังเกตพวกอะไรเงี้ยความรู้สึกเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ใช่
ถูกปะ
ครับ
อย่างเอสผ่านมาก็น่าจะรู้ครับ
ครับใช่ มีตรงนี้บางแค
ใช่ครับพีเค
อ๋อ BK บางแคครับ นี่โอ้โห มีชื่อเพื่อนมีชื่ออะไร
ใช่ครับ
อยู่เหมือนกันครับผมก็เต็มตัวเหมือนกันเราทุกคนจะมีชื่อเพื่อนหมด
ถูก
แล้วพี่เล็กนั่ง นี่นะครับไม่เคยเปิดเผยรอยสักที่ไหน
ไม่เคยเลย
ที่นี่ที่แรก
ที่แรกครับ
ขอบคุณครับ ครับผมเราก็คุยกันมาพอสมควรแล้วนะกับพี่มดเอ็กซ์ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราทำเป็น part 2นะครับเพราะว่ามันยาวนิดนึงเพราะว่า
ได้ครับได้
ครับเรื่องราวของพี่มดเอ็กซ์โอ้โห ยาวมากแล้วก็มีเนื้อหามีสาระมาก
ครับ
ก็เลยเดี๋ยวจัดให้ part 2นะครับ part นี้ผมและพี่มดเอ็กซ์บางแคครับ ลาไปก่อนครับเจอกัน part 2สวัสดีครับ
สวัสดีครับ